ช่องหมา น้องแมวครับ เข้าออกได้
Open
ขออีกสักทีครับขออีกสักทีครับ อ้าว ผู้ผลิตหน่อย
จอร์ดครับ
จอด
ช่างจอร์ดโซรอส
มุ้งลวด ครับ มีช่องทางออกหมาแมว
หนึ่งเดียวในโลกครับ ที่ผลิตได้ โอเค
ครับฝากไว้ด้วยนะครับ จะทำมุ้งกันยุงมุ้งกันหมามุ้งกันแมวครับออกแบบเป็นพิเศษหรือว่าออกแบบธรรมดา สามารถทำได้ครับ
เบอร์โทรด้วยเบอร์โทร
เบอร์โทร 081-893-2578 ช่างกระจกอลูมิเนียมและมุ้งลวดภูเก็ต เรามีงาน service ซ่อมแก้ไข ติดตั้งใหม่บำรุงรักษา
บำรุง
ครับ พร้อมทีมงานออกบริการครับทุกวันครับ สวัสดีครับฝากไว้ด้วยครับ โอ้อย่าลืมเบอร์โทรนะครับ 081-893-2578 ครับ ต้องการทำมุ้งกันยุงมุ้งกันแมว ครับสวัสดีครับ